สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากคลิปที่ผ่านมานะครับ เป็นเรื่องของการติดตั้งตัวแอปพลิเคชัน Driver Station และ Robot Controller นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการเชื่อมต่อด้วยระบบ Wi-Fi Direct ระหว่างมือถือที่ติดตั้งแอปพลิเคชันทั้ง 2 เครื่องนะครับ เรามาดูว่าวิธีการติดตั้งเป็นยังไง แล้วก็ทำให้อุปกรณ์ทั้ง 2 เครื่องเนี่ยเชื่อมต่อกันเนี่ยเราต้องทำด้วยวิธีการไหนนะครับ ช่วงแรกเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เริ่มติดตั้งในครั้งแรกนะครับ เราจะใช้งานในครั้งถัดไปเนี่ยนะครับโทรศัพท์มือถือทั้ง 2 เครื่องนะครับก็จะเชื่อมต่อกันเองอัตโนมัตินะครับเราไม่จำเป็นที่ต้องเชื่อมต่อทุกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นทำครั้งแรกเนี่ยจะนานหน่อย แต่ว่าเราทำครั้งเดียวนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็สามารถใช้งานต่อเนื่องได้เลยนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับเครื่องที่1นะครับนะเป็นเครื่องที่ติดตั้งตัวแอปพลิเคชันตัว Driver Station นะครับสำหรับเครื่องที่2นะครับติดตั้งตัวแอปพลิเคชัน Robot Controller นะครับให้เราเข้าไปที่ Driver Station นะครับแล้วก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ Robot Controller นะครับก่อนอื่นนะครับให้เราตั้งชื่อต่อท้ายขีดนะครับด้วยตัวอักษร DS ใหญ่นะครับแล้วก็ในส่วนของ Robot Controller นะครับให้เราตั้งชื่อนะครับตามด้วยขีดนะครับตัวอักษร RC ตัวใหญ่นะครับ4ตัวข้างหน้าเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วนะครับที่ผมตั้งเป็นตัว number 01เนี่ยนะครับตัว number 01เนี่ยครับเป็นตัวแทนนะครับตัวแทนเลขประจำทีมของเราปกติแล้วนะครับถ้าเราได้เลขประจำทีมแล้วหลังจากที่ลงทะเบียนสมัครกับทางผู้จัดการแข่งขันแล้วนะครับเราก็จะได้เลขประจำทีมนะครับน่าจะประมาณ 4-5 หลักนะครับก็ให้เราใช้เลขประจำทีมของเราตั้งชื่อเดี๋ยวยังไงเนี่ยนะครับผมจะแนบลิงก์ตัว manual นะครับสำหรับการติดตั้งแล้วก็การตั้งชื่อ ซึ่งเป็น manual กลางของจากทางต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้ายังไงผมจะมาแสดงวิธีการการเชื่อมต่อนะครับส่วนถ้าดูคลิปแล้วยังมีส่วนไหนที่สงสัยนะครับให้กดเข้าที่ลิงก์แล้วก็ทำตามเอกสารได้นะครับโดยที่เอกสารเนี่ยก็จะมีทั้งในส่วนของตัวระหว่าง Driver Station และ Robot Controller นะครับกับ Driver Station ที่เชื่อมต่อกับ Control Device หรือว่า REV Control Hub นะครับจะมี 2 รูปแบบด้วยกัน 1 ก็คือ Driver Station ที่เชื่อมต่อกับ REV Control Hub นะครับแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ Driver Station ที่เชื่อมต่อกับนะครับ REV Expansion Hub ในรูปแบบนี้นะครับเราจะทำการเชื่อมต่อระหว่าง Driver Station และ Robot Controller ที่เชื่อมต่อกับ REV Expansion Hub นะครับโอเคนะครับก่อนอื่นนะครับเข้าแอปพลิเคชันเสร็จแล้วนะกดเข้าแอปพลิเคชันนะครับ ให้เรานะครับนะให้เราไปที่ Driver Station นะครับหลังจากนั้นกดเข้าที่ 3 ปุ่มด้านบนนะครับ3ปุ่มด้านบนในฝั่งของ Driver Station นะครับตัวอักษร DS นะครับหลังจากนั้นกด Setting ครับแล้วก็เลือก Pair with Robot Controller นะครับหลังจากนั้นก็จะขึ้นหน้านี้นะครับนะไม่ต้องกังวลนะครับถัดไปนะครับให้เข้าที่ จุด 3 จุดของ Robot Controller นะครับ หลังจากนั้นกด Setting เหมือนกันนะครับ ให้เรามาทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ เราสามารถทำการเปลี่ยนชื่อได้จาก Robot Controller Name เปลี่ยนได้เลยนะครับนะใช้ชื่ออะไรนะ ในที่นี้ผมให้เป็น number 01 RC ก่อนเพราะว่าเรายังไม่ได้รหัสนะครับ ให้กดตกลงนะครับ เหมือนกันนะครับ ในส่วนของตัว driver station name ก็กดเข้าไปในตัวเมนูนะครับที่ชื่อ driver station name นะครับแล้วก็เปลี่ยนตั้งชื่อให้เหมือนกันทั้งสองเครื่องนะเพื่อการเชื่อมต่อที่ง่ายนะครับโอเค เบื้องต้นนะครับประมาณนี้สำหรับการตั้งชื่อนะครับ ถัดไปนะครับให้เราออกจากหน้าโปรแกรมนะครับนะการที่จะเชื่อมต่อในส่วนของตัว driver station และ robot controller นะให้เรากดนะครับเลือกโหมดเครื่องบินนะครับก็คือ airplane mode นะครับนะพอกดเข้าสู่โหมดเครื่องบินแล้วนะครับ ตัว Wi-Fi ของเราก็จะปิดนะครับ ให้เราเปิด Wi-Fi ครับเปิดตัวสัญญาณ Wi-Fi เรานะครับในระหว่างนี้นะครับสัญญาณ Wi-Fi เราก็จะพยายามที่จะค้นหาเครือข่ายเนาะโอเคถัดไปนะครับนะให้เรากดที่ตั้งค่าของโทรศัพท์ทั้งสองเครื่องนะครับ แล้วกดเลือกนะครับ กดเลือกเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะกดไปที่ Wi-Fi นะครับ กดไปที่ Wi-Fi นะครับ หลังจากนั้นนะครับเลือกกำหนดค่า Wi-Fi นะฮะเลือก Advanced นะครับ หรือว่าขั้นสูงนะครับ แล้วเลือกโหมด Wi-Fi Direct ทำการเชื่อมต่อ อันนี้เป็นข้อมูลที่ยังไม่ใช้นะครับ กดออกก่อน ผมจะเริ่มทำตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ให้ท่านสามารถที่จะเข้าใจได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เห็นไหมครับ เราจะเห็น 01 DS นะครับ ก็เป็นตัวชื่อของเครื่องนะครับนะแล้วก็ 01 RC นะครับ ก็คือส่วนของชื่อของมือถือที่เป็น Robot Controller นะครับให้เราทำการกดนะครับ กดเลือกเลยนะครับ แล้วสร้างกลุ่มนะครับ สร้างกลุ่มขึ้นมา สร้างกลุ่มขึ้นมา พอได้ชื่อกลุ่มแล้วนะครับ เราก็ทำการเชิญนะครับ กดเชิญเพื่อเชื่อมต่อระหว่าง Robot Controller แล้วก็พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นคำว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับนะโดยที่ถ้าท่านใดยังไม่เชื่อมต่อนะครับนะเราก็จะมีรหัสให้ใส่ยอมรับเหมือนกันก็อุปกรณ์ทั้งสองเครื่องทำการเชื่อมต่อแล้วนะครับ ให้เราออกไปหน้าหลักนะครับ ออกไปหน้าเมนูหลัก แล้วก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน พอเข้าสู่หน้าแอปพลิเคชันที่ติดตั้งจากวิดีโอคลิปที่ผ่านมานะครับนะให้เรากดเข้าที่ 3 ปุ่มด้านบนเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นกดเลือก Setting ของทั้งสองเครื่องแล้วกด Pair with Robot Controller นะครับพอเปิดเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะแสดงในส่วนของเครื่องที่เรา pair หรือว่าจับคู่กันแล้วนะครับแล้วเราก็ออกไปด้านหน้าโปรแกรมหลักนะครับ เห็นไหมครับสถานะตรงนี้นะครับยังไม่ทำการเชื่อมต่อ เพราะว่าเรายังไม่ได้เชื่อมต่อผ่านตัวรหัสที่เรากำหนดไว้นะครับให้ทำการกดแล้วก็เข้าไปส่วนของ Programming Mode นะครับเข้าไปส่วนของ Programming Mode โอเคนะครับนี่สังเกตนะครับ Robot Controller นะครับเข้าสู่ตัวเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ตัว Driver Station แล้วนะครับ เราจะเห็นว่าตัว Wireless Network เราก็จะทำการเชื่อมต่อให้ตัว Driver Station นะครับ เครื่องนี้นะครับนะเชื่อมต่อตัว Network หรือเครือข่ายนะครับที่ number 01 Driver Station เชื่อมต่ออยู่ก็คือ Network ของ number 01 RC นะครับ เราก็จะเช็คดูสถานะได้นะครับนะไปที่ ปุ่ม 3 ปุ่มด้านบนเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นกดที่ Self Inspect นะครับเห็นไหมครับทุกอย่างทำการเชื่อมต่อกันอย่างสมบูรณ์นะครับได้ทำการเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามข้อมูลที่สามารถทำการเชื่อมต่อ ถัดไปนะครับ ผมจะทำการเขียนโปรแกรมนะครับ เพื่อดาวน์โหลดโปรแกรมเข้าไปในตัว Driver Station นะครับ เพื่อควบคุมตัว Robot Controller ที่ติดตั้งอยู่บนตัวหุ่นยนต์นะครับ ก็คือมือถือเครื่องนี้นะครับนะโปรแกรมไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมแบบ Automatic หรือว่า Manual โปรแกรมนะครับ ในคลิปถัดไปนะครับนะเราก็จะมาอธิบายการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นเพื่อดาวน์โหลดโปรแกรมลงไปในตัวอุปกรณ์ที่เป็นตัว Driver Station สำหรับควบคุมการทำงานหุ่นยนต์นะครับนะสั่งงานให้หุ่นยนต์ผ่านตัว Robot Controller และก็ REV Expansion Hub พบกันในครั้งถัดไปนะครับสำหรับการเขียนโปรแกรมเพื่อควบคุมหุ่นยนต์ สวัสดีครับ